ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Ro-Ghoul หรือ Boku No Roblox หรือ Project JoJo นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า ห้าร้อย งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า ห้าพัน คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้าน Superfarm ได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ด GAz0K นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้าน Superfarm กันเยอะๆนะครับผม test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็มาอยู่ใน Game Demon Slayer RPG 2 กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับปราณไฟหรือว่าปราณเพลิงนะครับผมแล้วก็มารีวิวสกิลทั้งหมดที่สามารถใช้ได้ในตอนนี้นะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับซึ่งอันดับแรกเนี่ยปราณไฟนะครับผมสามารถรับได้ตอนที่เลเวลสิบห้าขึ้นไปเป็นสกิลแรกนะครับผมโอเคแล้วจะมีคำถามต่อมาว่าแล้วเราจะไปรับกับคนไหนแล้ว เอ็น พี ซี ที่รับเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับก็แนะนำว่าให้มาเริ่มจากทุ่งนาตรงนี้นะครับผมถ้าใครไม่รู้คลิปมาทุ่งนาก็แนะนำให้กลับไปดูคลิปในช่องที่แบบว่าวิธีรับปราณอัศนีคือจะพามาทุ่งนาด้วยนะครับก็ไปดูคลิปนั้นก่อนก็ได้แล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะครับผมโอเคเมื่อเข้ามาที่ทุ่งนาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะหาให้เพื่อนๆนะครับผมหาสะพานหนึ่งที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีสะพานอยู่ก็ทำการเดินทางไปเลยนะครับอันนี้คือสกิลปราณเพลิงนะครับผมแต่ว่าไม่ให้ไม่ไม่ไม่รีวิวก่อนอุบไว้ก่อนนะครับโอเคก็เดินทางมาที่สะพานตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสกิลของปราณเพลิงเนี่ยสามารถใช้เคลื่อนที่ได้โคตรดีครับผมโอเคเมื่อเดินมาตามสะพานตรงนี้เรื่อยๆเนี่ยจะมีเอ่อเป็นกระท่อมเล็กๆของคนที่จะมาสอบปราณสอบปราณวารีนะครับผมด้านขวาเนี่ยจะมีเอ่อมอนที่สำหรับเอ่อมอนแบบที่เป็นปราณวารีอยู่นะครับก็พอเดินผ่านมอนตรงนี้ไปนิดนึงเนี่ยก็จะเจอประตูนะครับผมประตูตรงนี้นะครับเป็นประตูแบบไหนวะนี่นี่ประตูตรงนี้นะครับผมเป็นประตูแบบประตูเอ่อประตูหินตรงนี้นะครับถือว่ามาถูกทางเลยนะครับผมแล้วก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมใช้เอ่อสกิลเพลิงเนี่ยบอกเลยว่าใช้เคลื่อนที่ได้โคตรดีครับผมโอเคมันเมื่อเมื่อเมื่อเดินทางมานิดนึงเนี่ยก็จะเจอกับซามูไรตรงนี้ก็มาถูกทางนะครับให้ให้เราสังเกตเอ่อ รากไม้ตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีรากไม้อยู่นะครับผมก็เดินทะลุรากไม้ไปเลยครับ ออกด้านขวานิดนึงตรงนี้นะครับนี่นะครับ เดินด้านขวาตรงนี้นะครับผมก็จะมีเป็นคล้ายๆแบบเป็นซอกตึกเอ้ยไม่ใช่ซอกตึกซอกภูเขาอยู่นะครับก็เดินทางไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับโอเคก็เดินมาปุ๊บตรงนี้จะมีต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับจะเห็นเป็นซี่โครงกระดูกใหญ่ๆตรงนี้ถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับผมก็เดินทางไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับ เอ็น พี ซี ที่ไว้สำหรับสอบรับปราณเพลิงหรือว่าปราณไฟนั่นเองนะครับซึ่งมันชื่อว่าเรนโกคุแหละถ้าใครเคยดูในมังงะก็น่าจะเข้าใจว่าตัวนี้คือเป็นเอ่อเป็นใครนะครับผมโอเคคุยกับมันเนี่ยคุยกับเรนโกคุครั้งแรกเนี่ยมันจะบอกว่าให้เรานะครับผมไปฆ่ามอนทั้งหมดสามชนิดนะครับแต่วันนี้ผมทำหมดแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมโอเคซึ่งมันเนี่ยจะให้เราเนี่ยไปฆ่ามอนสามตัวนะครับผมจะมีมอน Weak Demon เอ่อ Slightly Weak Demon แล้วก็ Abnormal Demon นะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าเอ่อมอนพวกนี้หาจากไหนก็ไปตามที่เอ่อ map เนี่ยชี้เลยนะครับเวลารับ quest มันจะมีชี้ให้แต่ว่าผมจะขึ้นรูปให้แล้วกันนี่คือรูปร่างของ Weak Demon ครับ โอเคนะครับแล้วก็นี่คือรูปร่างของ Slightly Demon ครับ แล้วก็นี่คือรูปร่างของแอป Normal Demon ครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมันเนี่ยจะให้เรากำจัดตามที่ตัวเลขมันบอกใน quest เลยนะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเสร็จนะครับผมเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ skill แรกมาใช้นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยจะสามารถกลับมารับกับเรนโกคุได้ตอนเลเวลสามสิบห้านะครับผมเมื่อเลเวลสามสิบห้าก็มาคุยกับเรนโกคุอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันจะให้เราเนี่ยไปฆ่าบอสยาฮาบะนะครับผม ซึ่งบอสยาฮาบะก็หลายคนอาจจะตีมาแล้ว เพราะว่ามันเป็น quest ด้วยแหละนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ตีแต่ว่าคนที่แบบว่าเลเวลสูงๆเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบก็คือมันสามารถตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ให้ไปฆ่าบอสยาฮาบะนะครับผมซึ่งบอสยาฮาบะเนี่ยผมไม่ขึ้นรูปแล้วกันนะเพราะว่ามันจะเอ่อ quest เนี่ยมันจะพาไปฆ่าบอสอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นก็สามารถทำตาม quest ได้เลยนะครับผมโอเค เมื่อฆ่าเสร็จเพื่อนๆจะได้รับ skill มาสอง skill ก่อนนะครับผมซึ่ง skill สามตัวนี้คือยังไม่มานะครับเอ่อล่าสุดที่เมื่ออัปเดตมาเนี่ย skill สามคือเวลาเรามาคุยตอนเวลเจ็ดสิบใช่ไหมมันจะขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ยมันขึ้นว่า skill สาม isn't at currently นะครับผม current currently ก็คือยังไม่มาตอนนี้นะครับผมก็ต้องรอต่อไปนะครับ อาจจะมาในอนาคตแน่นอนนะครับ โอเคงั้นเรามารีวิว skill กันดีกว่านะครับผม แต่ว่าตรงนี้มันค่อนข้างมืดดิผมขออนุญาต reset ตัวละครแล้วกันนะครับ เกิดตรงไหนวะเนี่ยถ้ามันเกิด เกิดที่ทุ่งนาปะโอเคมันเกิดตรงนี้นะครับ คือ skill แรก skill แรกของเอ่อไอ้เจ้าปราณเพลิงหรือปราณไฟเนี่ยมันเป็น skill พุ่งครับผมนี่ skill แรกนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นการพุ่งเพื่อฟันแบบนี้นะครับผมเอาเอามอน <laughs> มอนมอนโอเค skill แรกก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปราณเพลิงก็พุ่งได้ไกลมาก และเวลาเราใช้ใส่ monster หรือว่าคนเนี่ยจะติดสถานะแบบนี้นะครับ แล้วพุ่งใช่ไหมเนี่ยมอนจะติดสถานะเป็นติดไฟครับผมจะทำการ burn damage เรื่อยๆนะครับผมสังเกตว่าเลือดมอนจะลดลดลงเรื่อยๆนะครับ อีกรอบนึงนะแล้ว cooldown โคตรไวผมบอกเลย cooldown แบบโคตรไวมากๆนะครับ เนี่ยเห็นปะแป๊บนึงก็ cooldown แล้ว เนี่ยฟันหนึ่งเซตก็ cooldown ครบพอดีแล้วก็พุ่งได้พุ่งโคตรไกลครับผม ประมาณนี้สำหรับ skill แรกนะครับผมมีผลติดไฟด้วยนะครับโอเค แล้วก็ skill ต่อมานะครับผมเป็น skill ระยะใกล้นะครับผมซึ่งสามารถใช้ได้ตอนที่เราตีได้ด้วยนะ สมมติเราตีอยู่ใช่ไหมอ้าวตายพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวใหม่ก่อน เอ่อตัวใหม่ โอเคตัวนี้ก็ได้ ซึ่ง skill สองเนี่ยจะผมแนะนำว่าใช้ตอนที่เรากำลังตีคุ้มสุดนะครับผมเดี๋ยวรอมันเราเข้าไปตีมันหนึ่งสองแล้วก็กด X ครับ นี่ครับผมจะเป็นการฟันฟันระยะใกล้แต่ว่าทำ damage โคตรแรงครับผมแล้วก็ติดสถานะไฟไหม้เหมือน skill หนึ่งเลยนะครับเอาใหม่นะสมมติเราตีปุ๊บแล้วก็กด X ใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นการตวัดดาบขึ้นแล้วก็มอนเนี่ยทำการ burn ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ ถือว่าโคตรดีครับผม แล้วก็ skill หนึ่งก็ดี skill หนึ่งใช้เคลื่อนที่ได้ skill สองคือโคตรแรงนะครับนี่เป็นการตวัดดาบอย่างนี้ครับแนวตั้ง แล้วก็ damage เข้าค่อนข้างแรง แล้วก็ติดสถานะไฟต่อด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างครบครันในในแบบว่าในปราณเดียวเลยคือ มี skill โจมตี แล้วก็มี skill เคลื่อนที่นะครับ คือผมสอน combo นึงแล้วกันสำหรับ combo นี้ก็คือ combo ของปราณไฟที่ที่มาตอนนี้นะครับ อันดับแรกเลยคือให้เราเข้าไปฟันมอนครับ อันหนึ่งหามอนสักตัวก่อน อ่ามอนนี่ก็ได้ พุ่งไม่ไปทีนี้มันอาจจะ bug นิดนึงนะครับโอเคมาซึ่ง combo เนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเริ่มตีก่อนครับผมตีไปประมาณสักสามฮิตแล้วก็กด skill X หรือว่า skill ที่สองนะครับนี่นะผมหนึ่ง สอง สามแล้วก็ X ปุ๊บแล้วก็กด Z ต่อนี่ครับผมนี่คือ combo นะครับสังเกตได้ว่า combo เดียวเนี่ยเลือดแดงเลยด้วยซ้ำอ่ะไอมอนไอมอน water เนี่ย เอาใหม่นะครับผม combo ก็คือนี่ครับเข้าไปใช่ไหมฟันประมาณสามฮิตก่อนหนึ่ง สอง สาม X ครับผมแล้วก็ Z ต่อเลย เนี่ยคือโดนแบบว่าค่อนข้างแรงมากเว้ยแล้วก็ฟันต่ออีกเซตหนึ่งก็ตายแล้วถือว่าโคตรแห่งความโกงในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับปราณไฟนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองถามมาดูว่าผมจะนำคำถามนี้ไปทำในช่วง AskGAZ ในท้ายคลิปนะครับผมโอเคงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง GAz0K ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ผมด้วยสำหรับคนที่สมัครสมาชิกนะครับผมแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย โอเคนะครับผมช่วงท้ายคลิปตรงนี้ก็คือช่วง AskGAZ นะครับผมโดยผมเนี่ยจะนำคำถามเกี่ยวกับเกม Demon Slayer RPG สองเนี่ยมาพูดคุยกันในท้ายคลิปเพื่อแบบว่าเอ่อตอบปัญหาต่างๆสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะมา ถามแล้วบอกว่าไม่ได้คำตอบผมก็จะมาตอบในท้ายคลิปนะครับโดยผมจะหยิบมาประมาณห้าเมนต์ในคลิปนี้นะครับผมคลิปเออไม่ใช่คลิปสิคำถามแรกนะครับผมจากออซิสนะครับผมถามว่าแล้ว block break โดยใส่ skill ทำไงอ่ะพี่ก็คือ block break เนี่ยจะเกิดขึ้นได้สองสาเหตุนะครับผมนั่นก็คือเอ่อหลอดของหลอดของที่เราบล็อกกดตัว F เนี่ยมันแตกแล้วครับผมแล้วก็สองก็คือโดน skill บาง skill ที่สามารถทำให้เกิด block break นะครับโดยถามว่า block break โดยใส่ skill คือ แต่ละ skill เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะว่า block break หรือไม่ block break นะครับผมตามในเทลโลนะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมต้องลองไปใช้กันดูนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับผมแล้วก็คำถามต่อมาคือพี่ครับเอ้ยไม่ใช่สิคำถามต่อมานะครับผมจาก จี จี ดับเบิลยู ที หนึ่ง สอง ห้า นะครับถามว่าพี่ครับถ้าเปลี่ยนปานปานเก่าจะหายไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนปานเนี่ยปานเก่าจะหายครับผมเพราะว่าสมมติเราเป็นปานอัศนีใช่ไหมแล้วเราไป reset ไม่ว่าจะเป็นในเอ่อ NPC ในเกมหรือว่า reset โดยใช้ Robux เนี่ยมันจะเริ่มต้นใหม่ก็คือเราจะต้องสอบปานใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปานไหนก็ตามนะครับผม ถ้าเรากลับมาเป็นปานเดิมเราก็ต้องสอบใหม่อยู่ดีนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คำถามข้อนี้แล้วก็คำถามต่อมานะครับผมจาก I am noob ก็ถามว่าพี่ครับฟันหินแตกแล้ว damage จะเพิ่มไหมครับซึ่งหินในเกม Demon Slayer RPG สอง เนี่ยมันคือ quest ให้สอบสำหรับปานวาลีนะครับผมผมไม่มั่นใจว่า quest ไหนนะแต่ว่าคือมันจะให้เราไปตีหินแหละ แต่ว่า damage เนี่ยจะเพิ่มไหมไม่เพิ่มนะครับผมจะเพิ่มต่อเมื่อเราเข้าสู่กลุ่มนักล่าแล้วได้ดาบนิชิรินซอสมาอันนั้นเนี่ยคือเพิ่ม damage แล้วก็เลเวลเนี่ยจะเพิ่ม damage ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็คำถามต่อมานะครับผมจากอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ฟิงเอ่อฟิงกับแบบออมสิน Channel นะครับถามว่าทำยังไงนกถึงจะให้ quest ครับโดยนกในเกมเนี่ยผมบอกก่อนนะว่านกเนี่ยจะสามารถหาได้จากเราเนี่ยสอบเข้ากลุ่มแล้วก็จะมีนกให้มานะครับผมแล้วส่วนรับ quest ยังไงก็คือกดตัว N ใน ปุ่มคีย์บอร์ดนะครับผมโดยที่เราจะต้อง quest ว่างก่อนนะคือซ้ายล่างจะต้องไม่มี quest นะครับผมแล้วก็รับ quest นกมาคือ quest นกเนี่ยมันจะให้เรานะครับผมไปฆ่าคนในเกมที่เป็น demon หรือว่าเป็นอสูรนะครับแล้วก็เมื่อฆ่าเสร็จจะได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างสูงเลยนะแต่ว่าจะมี cooldown ค่อนข้างนานเช่นกันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าว่างๆก็ไปรับ quest นี้ได้นะครับแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับผมจาก ซี ซี Lady Burn นะครับก็ถามว่า skill อสูรอันไหนฟาร์มดีสุด อันนี้คือส่วนตัวนะผมคิดว่า skill ดีศูนย์ดีศูนย์อะไรวะ skill อสูรที่ฟาร์มดีสุดสำหรับผมเนี่ยคือเอ่อ arrow หรือว่าลูกศรนะครับผมเพราะว่าทุก skill ของ arrow เนี่ยเป็น skill ระยะไกลเพราะงั้นเนี่ยจะจะสามารถใช้ใส่มอนได้โดยระยะไกลและเราไม่โดน damage แล้วก็ยืนฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้เลยนะครับผมถือว่าดีมากสำหรับไอ้ skill อสูรในตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าเอ่อถ้าลองมาจาก ลองมาจากลูกศรก็จะเป็นอาคาสะไม่ก็เป็นสแวมละมั้งนะครับผมหรือไม่ก็สติงจริงๆเนี่ยมันดีหมดเลยอยู่ที่คนใช้มากกว่านะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครอยากรู้อะไรก็ถามเข้ามาผมก็หยิบคำถามเพื่อนๆที่น่าสนใจเนี่ยมาตอบกันในคลิปหน้านะครับผมโอเคงั้นขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย